ตอนที่ 14 นะคะ การสมัครและชำระเงิน Line OA Premium ID นะคะ ให้คุณไปตั้งค่าใน ให้คุณเข้าไปที่รายละเอียดการใช้งาน แล้วก็ดูนะคะ ตอนนี้เราใช้แพ็กเกจรายเดือนก่อนเป็นฟรี ถ้า Premium ID นะคะ เราให้ไปคลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็ลงทะเบียนให้คุณไปลงทะเบียนการชำระเงินนะคะก่อนนะคะ ในส่วนของ Premium ID นะคะ จะมีค่าบริการรายปีนะคะอยู่ที่ 12 นะคะ US ดอลลาร์ก็ประมาณ 444 บาทต่อปีนะคะ ค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ 444 บาทต่อปีนะคะ ให้คุณสามารถตั้งตรงนี้ค่ะ แอดเนี่ยค่ะ ให้ตรงกับชื่อธุรกิจของคุณ ชื่อสินค้าของคุณนะคะ แต่กรณีถ้าคุณยังไม่นะคะยังไม่โอเคว่ามันจะเกิดผลอะไรตามมา คือหรือเพิ่งเริ่มใช้นะคะ หรือเพิ่งเริ่มใช้นะคะ ก็ยังไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ Premium ID ก็ได้นะคะ วิธีลงทะเบียนนะคะ ให้เลือกลงไปนะคะ ตรงนี้นะคะ คุณสามารถนะคะ เลือกวิธีชำระเงินนะคะ ได้ 2 แบบค่ะ ผ่าน Line Pay นะคะ หรือ credit card ค่ะ ถ้าคุณเลือก credit card นะคะ ตกลงเข้าไปนะคะเนี่ยค่ะ คุณก็ใส่หมายเลขบัตรนะคะ วันที่หมดอายุ แล้วก็ CVC ก็คือ 3 เลขหรือ 4 เลขหลักด้านหลังนะคะ แล้วก็ยืนยันนะคะ เรียบร้อยค่ะ แค่นี้ก็ลงทะเบียนได้แล้วค่ะ ลองไปทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ จบแล้วนะจ๊ะ Line OA ติดขัดปัญหาด้านไหน สามารถสอบถามเข้ามาช่วงเวิร์กช็อปออนไลน์นะคะ ท้ายบทนะคะ สวัสดีค่ะ